สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญนายจ้างสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME โดยนายจ้างสถานประกอบการสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายละเอียดโครงการดังนี้ค่ะ
โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME โดยกรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน เป็นโครงการที่จะช่วยลดปัญหาการว่างงาน โดยรักษาระดับการจ้างงาน เพื่อช่วยเหลือลูกจ้างสัญชาติไทยในธุรกิจ SME ไม่ให้ถูกเลิกจ้าง มีรายได้อย่างต่อเนื่อง และได้รับโอกาสในการจ้างงานเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังช่วยเหลือนายจ้างในการลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกจ้างสัญชาติไทย ให้สามารถรักษาระดับการจ้างงาน และดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุน รัฐจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่นายจ้างตามจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทย จำนวนไม่เกิน สองร้อย คน ที่มีชื่ออยู่ในฐานทะเบียนข้อมูลประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ณ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทางรัฐจะจ่ายเงินอุดหนุน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือน ตลอดระยะเวลา สาม เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายจ้างจะต้องรักษาระดับการจ้างงาน ณ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยต้องมีการจ้างไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ในระหว่างเข้าร่วมโครงการ หากต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นๆ หรือหากมีการจ้างงานใหม่เพิ่มขึ้นโดยเปรียบเทียบข้อมูลณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นตามจำนวนการจ้างจริง แต่จะไม่เกินร้อยละห้าของจำนวนลูกจ้างไทยทั้งหมด นายจ้างต้องนำส่งเงินสมทบประกันสังคม ผ่านช่องทาง e-service ของสำนักงานประกันสังคม ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป
ในส่วนของการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน SME ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง กดเลือกลงทะเบียน กรอกหมายเลขบัตรประชาชน หรือเลขนิติบุคคล และกรอกเลขที่บัญชีนายจ้างประกันสังคม สาม กรอกข้อมูลรายละเอียดนายจ้าง สถานประกอบการ พร้อมกับแนบไฟล์รูปภาพ เอกสารประกอบการลงทะเบียน ตรวจสอบข้อมูล พร้อมกับกดยืนยัน
สำหรับนายจ้างสถานประกอบการใดสนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทร ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก แปด ห้า หก สำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริการด้วยใจ เพื่อคนไทยมีงานทำ สวัสดีค่ะ